มึงพูดแบบนี้มึงอยากนอนตรงนี้ใช่ไหม
ทำไม
แล้วมึงจะทำไม
แล้วมึงจะทำไม
ไอ้มึงอยากมีเรื่องใช่ไหม
ทำงานทั้งวัน ผมคิดถึงคุณกับลูกจัง
หนูกับลูกก็คิดถึงพี่เหมือนกันค่ะ ว่าแต่วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยนิดนึง แต่กลับมาบ้านเห็นหน้าคุณก็หายเหนื่อยแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้พี่ดื่มนะ
ไม่เป็นไร พี่ไม่หิว เออ เดือนหน้า เราก็จะได้เห็นหน้าลูกแล้วนะ พี่ว่าเราออกไปซื้อของที่จำเป็นเตรียมไว้ดีกว่าไหม
อืม ดีเลยค่ะ หนูก็กะว่าจะชวนพี่ไปอยู่พอดี
งั้นเราไปกันเถอะ พี่รู้สึกตื่นเต้นจัง
หนูก็ไม่ต่างจากพี่หรอกค่ะไปเราไปกันเถอะ
ไป ค่อยๆนะ อัน เดี๋ยวคุณไปรอผมที่หน้าประตูนะ เดี๋ยวผมไปจอดรถก่อน
ได้ค่ะ
เดินระวังระวังนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปรอพี่ที่หน้าประตูนะ
ครับ เดี๋ยวพี่จอดรถเสร็จ เดี๋ยวพี่ไปหานะ
เฮ้ย นี่ไม่มีตาไงวะ เฮ้ย
ใครกันแน่ที่ไม่มองทาง มึงทำไมไม่ดูถนนวะ
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้มึงอยากมีเรื่องใช่ป่ะ
กูก็เอารถมาจอดตามปกติ มึงสองคนเดินทำไมไม่ดูรถวะ
มึงพูดแบบนี้มึงอยากนอนตรงนี้ใช่ไหม
ทำไม
แล้วมึงจะทำไม
แล้วมึงจะทำไม
ไอ้มึงอยากมีเรื่องใช่ไหม
เอ๊ะ ทำไมจอดรถช้าจัง พี่หลงยังจอดรถไม่เสร็จอีกเหรอคะ
มึงสองตัวรอกูตรงนี้ก่อนนะ ที่รัก ผมบอกให้คุณรอหน้าประตูไง ทำไมคุณต้องเดินมาด้วยเนี่ย
พี่หลง พวกเขาสองคนคือใครเหรอคะ
อ๋อ เป็นเพื่อนของผมเอง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พี่เลยคุยกับเขานิดหน่อยนะ
เฮ้ย นี่น้องสะใภ้เหรอ
ใช่
รีบทำธุระเสร็จแล้วอ่ะ ก็พาน้องสะใภ้ไปพักผ่อนซะ อากาศข้างนอกอ่ะมันร้อน ท้องแก่แบบเนี้ยเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
เออ กูเข้าใจแล้ว งั้นกูไปก่อนนะ
I know you're leaving. It's written all over your face. It's deceiving. You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to be found. So if you're gonna break me, if you're gonna break me down,
ไป ไปกันเถอะ
yeah, if you're thinking about leaving me on my own, yeah, if your mind's made up and set on go, just give me a head start to try and catch your runaway heart.